ไปกันหลายๆคนคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ มาพร้อมกับประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะฮะ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สิบหก วาล์ว เทอร์โบ สองพันสองร้อย ซีซี รหัส โอ เอ็ม หกสี่หก ส่งกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด top speed หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ใช้เวลา สิบสี่จุดเก้า วินาที ความจุถังน้ำมัน เจ็ดสิบห้า ลิตร ขับเคลื่อน สอง ล้อหลังนะครับ น้ำหนักตัวรถ สองพัน กิโลกรัม ความยาวรถ ห้า เมตร เป็นตัวพิเศษ Extra long นะครับ ความกว้าง หนึ่งจุดเก้า เมตร ความสูง หนึ่งจุดแปด เมตร จำนวนเบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้า ห้า ที่นั่ง จำนวนเบาะนับรวมทั้งหมด สิบ ที่นั่งนะครับ ยางFirenza สองสามห้า หกสิบ ขอบ สิบหก ปี สองพันสิบเก้า ทั้ง สี่ เส้นนะครับ แม็กอลลอยขอบ สิบหก จากโรงงานนะครับ รถรุ่นนี้โช้คถุงลมชอบรั่วนะฮะ เป็นไปตามการใช้งาน แต่คันนี้เจ้าของรถได้เปลี่ยนเป็นโช้คสปริงหมดปัญหาขับสบายใจเลยนะครับ กดติดตามช่องนี้ไว้แล้วคุณจะไม่ได้พลาดชมรถสวยๆคันต่อไปนะครับ